สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนใช้ภาพดาวเทียม Sentinel สอง ด้วยโปรแกรม SNAP กันนะคะ โดยอย่างแรกนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ Google ค่ะ เรา search หาคำว่า Copernicus Open Access Hub นะคะ เราให้กดเข้าไปค่ะ ขึ้นแบบนี้ให้กด Open Hub นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะรูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อไปให้เราทำการล็อกอินเข้านะคะ เมื่อล็อกอินเข้าเสร็จแล้วให้เราทำการหาพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ ว่าเราจะต้องการจังหวัดไหน เมื่อเราได้พื้นที่ที่จะต้องการแล้วนะคะ ให้ทำการคลิกขวาแล้วก็คลุมพื้นที่ที่เราจะต้องการใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อเลือกพื้นที่เสร็จแล้วก็จะขึ้นสีให้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปให้ไปกดที่สามขีดนะคะ ช่องแรกคือ Sort by นะคะ ให้เรียก Send Date นะคะ ส่วน Order by ให้เลือก Descending นะคะ ช่องต่อไปคือ Sending Period นะคะ ให้เราเลือกเอ่อวันเดือนปีก่อนและเลือกวันเดือนปีหลังที่เราจะใช้ข้อมูลค่ะ โดยอันนี้เราจะใช้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยา คศสองพันสิบเก้า นะคะ ส่วนวันจบนะคะ เราจะเลือกเป็น คศสองพันยี่สิบ ค่ะ เดือนกันยา วันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปเราจะไปทำการคลิกตรงที่ Mission Sentinel ทู นะคะ ตรงแพลตฟอร์ม นะคะ ให้เลือกตรง เอส สอง เอ นะคะ ส่วน Product Type ให้เลือก Atmosphere นะคะ เป็นการปรับแก้และสามารถเป็นเป็นค่าที่ปรับแก้แล้ว แล้วเราสามารถนำมาประมวลผลได้เลยค่ะ จากนั้นให้กด Save นะคะ เมื่อกด Save เสร็จแล้ว ให้กดตรงค้นหาได้เลยค่ะ เมื่อกดตรงค้นหาเสร็จแล้ว ให้เราเลือกภาพด้านซ้ายมือ ให้เลือกภาพตรงที่ไม่ค่อยมีเมฆนะคะ หรือเป็นไปได้ก็จะไม่มีเมฆไม่มีหมอกเลยค่ะ วิธีสังเกตเมฆหรือหมอกนะคะ ให้ดูตรงภาพที่มีสีขาวค่ะ ถ้าภาพไหนมีสีขาวมากก็จะไม่สามารถใช้ได้ค่ะ เมื่อเลือกภาพได้แล้วนะคะ ให้เราทำการกดดาวน์โหลดค่ะ โดยจะกดดาวน์โหลดที่ตรงลิงก์สีฟ้า ตรงคำว่าดาวน์โหลดนี่นะคะ แค่นั้นค่ะ นี่ก็จบสำหรับคลิปแรกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ